สวัสดีค่ะ ฟาร์มฝ้ายบายเม็ดฝ้ายไม้พุ่มค่ะทุกคนวันนี้นะคะแต้มจะพาทุกคนมาปลูกฝ้ายกันค่ะ วิธีการปลูกฝ้ายเม็ดฝ้ายเม็ดเล็กๆ จะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปชมในคลิปนี้กันเลยค่ะ ไปเลย
นี่จะมาปลูกฝ้ายเขียว ฝ้ายตุ่นเม็ดมันอยู่นี่ละนี่ฝ้ายเขียวฝ้ายตุ่นแล้วก็ปลูกมะแตงมะเต้า มะแตงมะเต้าปลูกหมด อันนี้เม็ดฝ้ายเขียวนะเจ้าเขาจะมาปลูกวันนี้ระยะห่างประมาณ ห้าสิบเจ็ดสิบเซนวันนี้ก็ได้เจ้า เพราะฝ้ายเขียวมันต้นใบใหญ่จะใส่ประมาณสี่ถึงห้าเมตร วันหน้าถ้ามันออกหนักเขาก็ ถอนมันออกเหี่ยห้องไอ้สู
เราจะขุดหลุมประมาณนี้นะคะ ไม่ลึกมากแล้วก็จะหย่อนเม็ดฝ้ายลงไป นี่
มันจะออกเข้าใหญ่กว่านี้
เป็นมะเต้า มะแตง
มันน่ามาเอว
มะนามาแอ่ว มาแอ่วสวนก็ได้กิน บ่ได้พ่นยา
ทุกคนคะเดี๋ยวแต้มจะไปช่วยแม่ยายแล้วก็น้องชายนะคะ ปลูกฝ้ายค่ะ ตอนนี้กำลังปลูกฝ้ายกันสนุกสนานเลยนะคะ นี่เห็นไหมคะ อันนี้คือเม็ดแตงโมกับเม็ด แตงนะคะ ที่ เราเอามาปลูก เราสามารถปลูกกับเม็ดฝ้ายได้ เวลาฝ้ายโตขึ้น เราก็จะสามารถกินแตงกวาแล้วก็แตงโมที่เรามาปลูกผสมกันได้ค่ะ นี่คือเม็ดฟักทองค่ะ เราก็สามารถปลูกกับต้นฝ้ายได้เลยนะคะ อืม ใส่สามเม็ดพอค่ะ ใส่ลงไปเลย นี่คือเม็ดฝ้ายไหมคะ สีเขียวๆ
ฝ้ายตุนกับฝ้ายเขียวนี่ต้นมันจะ สูงแค่เข่าแค่ขา แต่ว่าฝ้ายแกนแฟ้มันจะอยู่ปลูกข้างมันจะอยู่ได้สองสามปีอันนี้ได้ปีละครั้ง ฝ้ายเขียวฝ้ายตุ่นถ้ามันออกดอกแล้วจนถึงเขาเก็บดอกจะเก็บได้ประมาณ สามถึงสี่ ครั้ง มันก็จะหมดอายุช่วงหน้าหนาวมันก็จะหมดอายุตายไปเอง
ตอนนี้เราปลูกฝ้ายเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหนื่อยมากนะคะ เดี๋ยวอีกประมาณสองอาทิตย์เรามาดูกันว่าต้นฝ้ายออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้นะคะก็เราก็ปลูกฝ้ายผ่านไปแล้วประมาณหนึ่งเดือนนะคะ แต่ก็เลยจะพาทุกคนมาดูว่าฝ้ายของเราโตได้มากแค่ไหนแล้วนะคะ ทุกคนมันอาจจะรกนิดนึงนะ <laughs> เพราะว่าไม่ได้ถางหญ้าถอนหญ้าอะไรเลยนะคะ อุ้ยทุกคนคะมีแตงด้วยแม่ นี่มีแตงด้วยนะคะ แตงที่เราเอาผสมในเม็ดฝ้ายตอนที่เราปลูกตอนนั้นนะคะ ต้นใหญ่มากเลยค่ะทุกคนนี่ต้นนี้ นี่ อันนี้เป็นฝ้ายเขียวนะคะ เป็นฝ้ายเขียวสวยมาก
แตงไทย แตงไทยล้วนๆ ปลอดสาร ฟักทอง นี่คือฟักทอง
เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะคะ ตอนที่ฝ้ายดอกแล้วนะคะ นี่ก็ผ่านไปสี่เดือนแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้ต้นฝ้ายกำลังเริ่มดอกแล้วนะคะ มีดอกอยู่สองสี คือจะเป็นสีชมพูบานเย็นค่ะ แล้วก็อีกสีหนึ่งจะเป็นสีขาวนะคะ เดี๋ยวแต้มจะพาไปดูค่ะว่าแต่ละสีเนี่ยแตกต่างกันยังไงค่ะ นี่คือดอกฝ้ายนะคะ ดอกฝ้ายสีขาวเป็นดอกฝ้ายที่เพิ่งจะดอกใหม่ๆเลยจะเป็นสีขาวนะคะ สีชมพูก็คือมันเริ่มแก่แล้วนะคะ
แก่แก่จัดละ
แก่จัดเลยคือจะหลุดไปแล้ว เริ่มที่จะเป็นเม็ดนะคะ
ค่ะเป็นเมล็ดก่อน
ดอกสีชมพูอันนี้หลุดไปก็จะเป็นผลแบบนี้เลย ซึ่งดอกฝ้ายก็จะอยู่ข้างในนี้ แต้มจะพาทุกท่านมาเก็บฝ้ายอีกทีค่ะ ขออนุญาตจบคลิปนี้ด้วยดอกฝ้ายสวยๆในวันนี้ค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปที่แต้มถ่ายทำยาวนานมากๆเลย สี่ เดือนกว่าๆนะคะ มาเจอกับคลิปต่อไปพามาเก็บดอกฝ้ายนะคะ ขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ แต้มฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แต้มด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย